วันนี้เรามาดูชุดชั้นชุดนี้นะครับ ชุดนี้จะเป็น แนวตั้ง2ขั้นนะครับ ก็จะมีกันล้มให้นะครับ สวยงามครับ ก็ผมก็จะลองใส่ปลาให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ครับ ก็จะได้โหลทั้งหมด6ใบ10ใบครับ ก็มาดูขนาดโหลกันนะ โหลจะเป็น ขนาดความกว้างด้านหน้านะ6นิ้ว ความลึก4นิ้ว ความสูง6นิ้วนะครับ ก็จะเป็นไซส์ที่นิยมใช้กันมากนะครับ ไซส์นี้ก็จะได้ความกว้าง ปลาก็จะอยู่สบายเลยนะครับ ผมก็ทดลองใส่น้ำให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ไฟเราจะเป็นไฟ LED นะครับ ติดด้านบนเลยนี่ครับ ให้ความสว่างสามารถมองเห็นตัวปลาได้เลยนะ นี่ครับ มองเห็นตัวปลาชัดเลย ไฟเราเสียบไฟบ้านเลยนะครับ ไม่ต้องหาหม้อแปลงเพิ่มนะ เสียบไฟบ้านได้เลย ชุดนี้นะครับ ได้โหลทั้งหมด10ใบนะครับ พร้อมชั้นนะครับ พร้อมชั้นวาง พร้อมติดไฟนะครับ ตามภาพแบบนี้เลย